สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ flash นะครับ ผมเป็นคนที่ถ่ายรูป ใช้ flash นะครับ หลายคนเขาบางทีเขาไม่ชอบแสง flash เขาชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะครับ แต่ผมเป็นคนที่ติดถ่ายเราใช้ใช้ flash นะครับ อ่า <coughs> ขอโทษนะครับงั้นผมก็เลยจะต้องชอบใช้ flash แล้ว flash ผมบางทีหลายตัวมันก็ผ่านงานแบบ ก็สมบุกสมบันนะครับ ถ่ายกันมาเยอะนะครับ ถ่ายบอลไม่ถ่ายงานอีเวนต์ถ่ายงานปาร์ตี้ถ่ายกันทีเป็นพันๆรูปนะครับ อ่า อันนี้ flash ที่เรามาดู ตัวนี้ครับเพิ่งซื้อมาไม่นานนี้ เอามาถ่าย ตอนที่ได้มาเนี่ยมาตรงกับวันที่ต้องไปถ่ายรูปพอดีเลย ก็เลยไม่ได้ทำ unbox ให้ดูเป็นทางการนะครับ อ่า นี่ก็เลยมาทำรีวิวคร่าวๆให้นะครับ เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับ ยังไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดการใช้งานนะครับ เพราะว่ามันพอใช้การใช้งานเนี่ยเดี๋ยวจะมันจะยาวเกินไป แล้วก็ทำสั้นๆ แค่รีวิวคร่าวๆนะครับ อ่า นี่ก็คือตัว Godox V วัน for Canon นะครับ อ่าพวกนี้เป็น flash นะครับ วี วัน ซี for Canon ก็มาหน้าตามันนะครับ ขนาดนี้มันก็ไม่ต่างกับ flash ทั่วไปนะครับ flash หัวก้อนทั่วไป อาจจะมีหนากว่า ก็ ไหมก็ไม่หนากว่ากันนะครับ ตัวนี้ก็ยาวอะไรก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่จะต่างก็ตรงหัวนะครับ flash ทั่วไปเนี่ยที่ผมใช้มานะครับ ถ่ายรูปมาเนี่ย กับยี่ห้ายี่สิบเจ็ดปีเนาะก็ flash ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่สมัยนั้นจะเป็นกล้องฟิล์มนะครับ flash ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้แหละนะครับ อ่า จะไม่ค่อยมีที่แบบเป็นไม่มีหัวกลมนะตั้งแต่ใช้มาก็มีตัวแรกเนี่ยนะครับทั่วไปก็เป็นแบบนี้ ก็ข้อดีครับหัวกลมเนี่ยเวลาที่เราเราปกติเราถ้าจะยิงตรงๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แต่เราเอียงกล้องนะครับเก้าสิบ ถ้าเราใช้ flash พวกนี้ครับ อ่ามันจะบางทีมันจะเกิดเงาด้านเดียว ตัวนี้ก็จะเกิดเงาเหมือนกันแหละครับ แต่มันก็จะไม่ไม่ขนาดอย่างแบบนี้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือการว่ามันไม่มีตัว ตัวแผ่นกระจายแสง flash กับแผ่นสะท้อนให้มานะครับเห็นไหมครับมันก็จะอย่างนี้เลย คือถ้าเราเงยอย่างเงี้ยถ้า ถ้ามีเพดานไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเพดานปุ๊บเนี่ย เราก็จะไม่มีตัวที่สะท้อนนะครับ อ่าเขาเพิ่งได้มาวันแรกผมก็อ่ามันไม่มีอะไรมาให้มาเลยนะครับ มันก็มีแค่นี้แหละนี้ก็รู้อยู่แล้วล่ะครับ อ่าแต่ก็คร่าวๆนึกว่าเผื่อจะมีแถมอะไรให้บ้างไม่มีนะครับร้านก็ไม่แถมอะไรให้มา อ่านะครับ ตัวนี้ก็ได้มาประมาณสี่พันประมาณประมาณสี่พันหกนะครับ อ่า รวมค่าส่งอะไรเรียบร้อยนะครับ แต่ก็มันมีโค้ดลดอะไรให้อีกต่างหากนะครับ ก็ไปกดเราเองแล้วกันนะครับ แล้วแต่จังหวะนะ นะครับ อ่า ในตัวเนี่ยอีกอย่างหนึ่งครับ ความต่างก็คือตัว V วัน เนี่ย เมื่อก่อนจะเป็น V แปดหกศูนย์ นะครับที่ผมเล็งๆอยู่ ที่ใช้เป็นฐาน ฐานชาร์จนะครับ อ่า แต่พอดีตัว V สักพัก V วัน ออกมาแล้วก็ราคาลงมาเรื่อยๆครับ จริงๆเคยต่ำกว่านี้ด้วย แต่กดไม่เคยทันเลยนะครับ ซื้อของแบบ Canon ไม่เคยทันเลย ก็อ่ะงานนี้ก็ พอดีอยากใช้นะเพราะว่าตัวอื่นผมว่ามันมันมีเยอะจริงมันก็เริ่มเริ่มเพี้ยนนะครับนอกจากใช้ manual แต่บางงานเนี่ยบางมันไม่สะดวกนะตอนใช้ manual นะครับ อย่างงานวิ่งพวกนี้ผมก็ใช้แต่ flash manual ธรรมดาเลย อ่านะครับ อ่า คราวนี้ก็มันจะเป็นรุ่นที่ใช้แบต แบตลิเธียมไอออนนะครับเห็นไหมครับลิเธียมข้อดีก็คือยิงรัวเนี่ยที่ลองใช้ครับก็คือถ้าเรายิงต่อต่อเนื่องเนี่ย กำลังไฟออกดีเลยปั๊บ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 ต่อได้เลยนะครับ ได้ได้ดีเลยนะครับแต่นานๆไปก็ไม่แน่ใจนะครับแบตจะเป็นยังไงแล้วก็ตัวแบตค่อนข้างแพงนะครับผมไปดูใน Shopee เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ประมาณพันสองพันสามนะครับประมาณนี้ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับสำหรับคือตัวแฟลชซื้อมาสี่พันกว่าซื้อแฟลชอีกถ้า ถ้าเราต้องไปถ้าแบตมันเสื่อมเนี่ยต้องไปซื้อแบตอีกพันกว่าบาทก็เสียดายตังค์กันนะครับแล้วมันก็ไม่มีไม่มีช่องทางนะครับ ผมไม่รู้เขาจะมีการคิดแบบอุปกรณ์ที่มาจึ๊บเข้าไปแทนหรือเปล่านะครับหรือแบตหรืออ่าแบตเตอรี่นอกค่ายฐานนอกค่ายใครจะทำเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมว่าก็สูงไปนะความรู้สึกผมอ่ะ อ่านะครับแต่ทำไงได้นะครับ ของแท้อย่างนี้ครับเหมือนแบตกล้องของแท้สองพันแต่ถ้านอกค่ายทำมาไม่กี่ร้อยนะครับก็ใช้ได้ระดับหนึ่ง ก็กลัวนะครับกลัวเหมือนกันถ้าลืมชาร์จหรือทำหายนี่จบเลยนะครับจบชีวิตการใส่แบตนะครับก็ อ่าดูง่ายๆนะครับ หันด้านนี้ขึ้นครับด้านที่ไม่มีอะไรเลยถ้าด้านนี้มันจะมีปุ่มกดปุ่มกดอ่าไม่ใช่นะครับด้านนี้ แล้วก็เสียบนะครับมันจะมีติ่งอยู่เขาทำเป็นเว้านะครับติ่งให้ตรงกันเสียบเข้าไป ป๊าบ กดหนึ่งครั้ง ออกมานะครับอ่า มาดูของที่มันให้มานะครับ ตัวแบตเนี่ยก็จะเป็น เจ็ดจุดสอง โวลต์ สองจุดหก แอมป์ เอช สิบแปดจุดเจ็ดสอง วัตต์ฮาวนะครับเป็นลิเธียมไอออนรุ่น วี บี สองหก นะครับถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับไม่ได้ใส่แว่นมาด้วย อ่าต่อมานะครับมันก็จะมี มีซองให้นะครับอ่าเอาอันนี้ข้ามไปนะครับซองก็ มีคนผ่านนะครับใส่ได้พอดี อ่าใส่ได้ฟิตพอดีฟิตพอดีนะครับอันนี้ก็ ใส่กระเป๋านะครับสอดเลือกแกะตีนตุ๊กแกออกมาได้นะครับ แต่ข้อเสียที่ไม่ชอบก็คือใส่ตัวฐานฮอต ฐาน stand ไม่ได้นะเพราะ shoe stand มันไม่ได้นะไม่มีที่ให้ใส่ผมก็วางไว้ตรงไหนไม่รู้เลยจำจำไม่ได้เลยเขามีให้มาด้วยนะครับ hot shoe stand เนี่ย stand มาให้ด้วยแต่พอดีไว้วางไว้ตรงไหนไม่รู้หาไม่เจอนะครับเดี๋ยวเจอแล้วเอามาให้ให้ดูอีกทีอ่านะครับคราวนี้มาก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้นะครับอะแดปเตอร์จะเป็น อะแดปเตอร์ที่ตัวเนี้ยใช้กับมือถือได้เลยนะครับเพราะว่ามันออกห้าโวลต์ ก็น่าจะทำมาเพื่อให้มันสามารถใช้กับพวกอะแดปเตอร์มือถือทั่วไปได้นะครับแต่ตัวนี้ออกมาที่ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ สองพัน มิลลิแอมป์ อ่าเข้าคือเข้าเป็นตัวแปลงจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี วี เอ ซี นะครับเป็น ห้าโวลต์ ดี ซี นะครับ สองพัน มิลลิแอมป์หรือ สอง แอมป์นะครับถ้า ถ้าเราใช้ไอ้พวกมือถือรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะ สอง แอมป์ขึ้นนะครับ สอง แอมป์ สาม แอมป์บางทีก็บอกเป็นวัตต์นะครับ อ่า ยี่สิบสอง วัตต์อะไรอย่างนี้นะครับ ยี่สิบสอง วัตต์ก็ประมาณกี่แอมป์นะครับก็ น่าจะประมาณ สี่ แอมป์ สี่ ห้า นะครับ สี่ แอมป์ สี่จุดห้า แอมป์อะไรพวกนี้ อ่านะครับก็ควรจะมีมิลลิแอมป์ใกล้เคียงกันนะครับต่ำถ้าต่ำกว่ามันก็จะช้าช้ากว่าถ้าตามหลักนะครับอ่าแล้วก็เป็นสายชาร์จ สายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี ซี นะครับเนี่ย ยู เอส บี ซี นะครับงั้นถ้าใครใช้ อย่างผมเนี่ยมีปัญหาเพราะมือถือรุ่นเก่าๆผมเนี่ยเป็น micro ยู เอส บี โหเมื่อก่อน มีไม่รู้กี่เส้นนะครับเต็มบ้านไปหมดเลยมีเพิ่งรุ่นใหม่ที่เพิ่งซื้อมาไม่นานเนี่ยที่เป็น ยู เอส บี ซี นะครับสายสาย ยู เอส บี ซี ผมก็จะมีไม่เยอะเหมือนหลายท่านก็คงจะมีไม่เยอะครับบางคนไม่ยังไม่มีเลยก็มีอาจจะมีนะครับก็ต้องระวังนิดนึงครับก็คือเราต้องมี ถ้าเรามีสายเส้นเดียวเนี่ยถ้าไปไหนก็อาจจะลำบากนิดนึง แล้วก็แท่นชาร์จนะครับแท่นชาร์จเล็กกระทัดรัดมากเลยนะครับแค่นี้เอง ตัวนี้ก็เป็นที่ชาร์จนะครับเป็น วี ซี สองหก นะ บอกถ้าผิดขออภัยนะครับพอดีไม่ใส่แว่นด้วยตัวไม่ค่อยชัดแต่ตัวนี้มันจะแปลงนะครับมันจะแปลงจาก ห้าโวลต์ ดี ซี เป็น แปดจุดสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับเพราะว่าตัวชาร์จมันเป็น เจ็ดจุดสอง นะครับอ่า ก็คือ step step down จาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี เป็น ห้า โวลต์ ดี ซี แล้วก็แปลง step up เข้าไปกลับมาเป็น แปดจุดสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับอ่า ปึ๊บก็เสียบเข้าไปธรรมดานะครับขั้วเดี๋ยวด้านล่างเสียบเข้าไปป๊าบเข้าไปเสียบปลั๊กเสียบสายนี้นะครับจริงๆใช้ที่ชาร์จมือถือพวกก็ได้นะครับก็ไม่นานนะครับ ที่ผมชาร์จเนี่ยตอนนั้นแต่แบตมันมามาแล้ว ถ้าหมดเนี่ยครับถ้าคิดตามคำนวณคร่าวๆก็น่าจะได้ประมาณสามชั่วโมงแต่ถ้าเรามีไฟอยู่ก็ไม่ถึงนะครับชั่วโมงกว่าก็เต็มแล้วนะครับ ก็การชาร์จก็ใช้เวลาค่อนข้างเร็วนะผมถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับไม่นานเพราะเราใช้ถ่านที่เป็น สอง เอ เนี่ยถ้าเราใช้ชาร์จช้าอาจจะนานนะครับนอกจากเราชาร์จเร็ว อ่ะคราวนี้นะครับมาดู ใส่แบตเข้าไปนะครับ ผิดด้านนะครับแต่ก็ไม่ต้องกลัวผิดด้าน หันผิดด้านนะครับแต่ถ้าเราใส่ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่ามันมันมีติ่งอยู่แล้วงั้นเราจะใส่กลับด้านนี้ไม่ได้นะครับเราต้องใส่ให้ถูกด้านอยู่แล้วปั๊บ อ่าคราวนี้มาดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักมากเพราะเราเปรียบเทียบขนาดจริงก็ไม่ได้ต่างกันนะครับดูว่าน้ำหนักก็ต่างกันไหม นี่คือใส่แบตแล้วนะครับใส่แบตเตอรี่แล้ว อยู่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบห้ากรัมห้าร้อยสามสิบกว่านะครับเพราะว่าตาชั่งผมมันก็ไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าคราวนี้มาดูเทียบกับตัวโฟติกแล้วกันนะครับ อ่าใส่ถ่านเรียบร้อยแล้ว คือแต่ละยี่ห้อมันก็หนักไม่เท่ากันนะครับแต่ตัวเนี้ยก่อนผมชอบมากเลยโฟติกเนี่ย ค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ที่บอกงานใช้งานมาเยอะสมสมบัติ โดนนู่นโดนนี่มานะครับหลังๆเริ่มมันจะมีปัญหาแล้ว ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับตัวนี้ห้าร้อยยี่สิบหกนะครับก็ V วันก็เห็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็หนัก ต่างกันแค่สิบกรัมนะครับถ้าเราใช้ไอ้รุ่นอย่างอย่างไอ้พวกเมดพวกนี้ก็น่าจะถูกก็เบากว่าด้วยนะครับ อ่านะครับบอกแล้วว่าตัวมันไม่ได้ใหญ่ด้วยถ้าเทียบกับห้าห้าศูนย์นะครับของ Canon เองเนี่ย มันดีห้าห้าศูนย์ยังดูเหมือนหนากว่าเลยนะครับ หนากว่าไหมจริงๆก็เท่ากันนะครับมองอย่างเงี้ยความสูงก็เท่ากัน ยกเว้นถ้าใครแบบชอบเบาๆนะครับชอบเบาๆที่ผมเคยชอบแนะนำก็คือจะเป็นสามห้าศูนย์ ซี นะครับ ใส่ถ่านแล้วเนี่ยอันนี้ก็แค่แค่สองร้อยเองเบากว่ากันเกือบ เบากันเท่าไหร่นะครับโอ้เยอะเหมือนกันนะครับ อ่าเบากันเกือบครึ่งนะครับ แต่ถ้าต้องการความถี่นะครับก็ตัวนี้ถ้าต้องการความ ง่ายๆครับก็ตัวนี้ตัวนี้ครับ softbox อะไรก็มีให้เนี่ยไม่มีอะไรให้มาเลยนะครับ อ่า ถ้าใครไม่ชอบยิงตรงแบบแสงแข็งนี่ก็ลำบากต้องไปซื้อ softbox มาแพงเหมือนกันนะครับประมาณ สองร้อยมั้งครับสองร้อยกว่าถ้าไปดู Shopee นะครับแผ่นสะท้อนก็สองร้อยกว่าคือถ้าซื้อทั้งชุดเนี่ยหมดเป็นพันนะครับ อืมซึ่งไอ้ตรงนี้ผมก็อยากให้เขาน่าจะมีให้มาเนาะหรือทำราคาที่ไม่แพงมากเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าใช้เป็นนานเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัวแบตเนี่ย มันจะมีปัญหาไหมอ่ะ คราวนี้ก็มาฟังก์ชันคร่าวๆนะครับที่บอกว่าเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย ถ้า มีคนดูเยอะๆนะครับไปทำแบบละเอียดให้อีกทีนึงเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับปกติก็ไม่ค่อยมีคนดูนะครับเต็มจบเวลาเต็มๆอ่ะ อ่านะครับเปิดมาทั่วไปนะครับมันก็มีหมดเหมือนอ่า flash ทั่วไปนะครับ ดูหน้าตามันก็จะคล้ายๆกันอ่ะดูอย่างนวลครับก็อย่างนวลมันทำคล้ายๆแคนนอน เห็นไหมครับจะคล้ายๆกันเลย ปุ่มตำแหน่งปุ่มเนี่ย อ่าแค่ใกล้เคียงกันมากเห็นไหมครับอ่าหน้าตาจริงๆก็จะคล้ายๆพอดีไม่ได้ใส่ฐานนะครับ อ่า ก็ ตัวหมุนนะมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยมันใช้วิธีหมุนจริงผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับกลัวไม่ค่อยทนแต่จริงๆแล้วทนแบบอันนี้ผมบอกไม่ได้นะครับโหมดก็จะมีสามโหมดทั่วไปนะครับมีโหมด manual multi แล้วก็ อี ที ที แอล นะครับ อ่าชดเชยแสง flash ได้นะครับกดตรงนี้นะครับกดเครื่องหมายบวกลบตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับได้นะครับคุณจะชดเชยแสง flash ให้บวกลบเท่าไหร่ อ่าส่วน multi นี่ผมไม่อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กดอีกทีเออ กดไอ้ตรงนี้กลางนะครับเอาถ้าอย่างไอ้ multi เนี่ยผมไม่ค่อยชำนาญนะครับผมก็จะไม่พูดถึงข้ามไปคราวนี้ manual ก็เหมือนกันนะครับ ก็ยิง นี่ยิงหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็อ่า ผมว่าค่อนข้างเร็วนะครับนี่แบตมันไม่เต็มด้วยนะครับยิงหนึ่งต่อหนึ่งก็ใช้เวลาชาร์จไม่ค่อยนานเท่าไหร่ แล้วก็ ปรับค่าบวกเหมือนกันนะครับบวกลบนี่จะเป็น อี ที ที แอล หรือ manual ก็เหมือนกันนะครับปรับได้ แล้วก็ค่อนข้างจะถี่มากนะครับดูดิครับเจ็ดหกโอ้โหแบบกลายเป็นแบบ เป็นย่อยมากนะครับ ค่อนข้างย่อยมากเลย ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยบางทีมันจะบางรุ่นก็แค่หนึ่งส่วนหก หนึ่งสามสองไปเลยบางรุ่นก็อาจจะมีแค่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดเจ็ด ไปนะครับอันนี้คือแบบ ย่อยมากพลังไฟนะครับ อ่าถ้าใครต้องการความละเอียดผมว่าดีนะแต่ถ้าใครแบบอย่างผมเนี่ยผมเนี่ยหยาบนะครับผมไม่ได้ต้องการละเอียดขนาดนี้ผมว่าเสียเวลานะครับสำหรับผมแต่ตัวนี้ได้ถึงหนึ่งสองร้อยห้าสิบหกเลยนะครับ อย่างเงี้ยไวนะครับ อ่านะครับ ก็ได้ได้ได้ถึงสองร้อยห้าสิบหกเลย นะครับอ่าตัวทั่วไอ้ทั่วไปจะได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอย่างไอ้แอนแอนโดเออร์ตัวเนี้ยที่ผมชอบใช้ก็ได้ประมาณแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ อ่าแล้วก็ มันจะข้าวก็มีนะครับสำหรับคนที่เคยใช้ Canon ก็จะเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่ผมให้ดูใหญ่จอก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะอีกทีนึงแล้วเออฟังก์ชันที่ต่างกันก็คือมีไฟนะครับ มีไฟนะครับ อ่า กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้ง เปิดนะครับ ที่ความต่างกดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งตรงกลางจะมีไฟนะครับ จะมีไฟแล้วก็ปรับความหมุนได้นะครับเนี่ยความสว่างของไฟได้ถึงสิบระดับ ก็ง่ายๆนะครับ สามารถพกไปเที่ยวไหนได้ครับ เที่ยวป่าเที่ยวป่าเที่ยวเขาได้นะครับ เอาเป็นไฟฉายเวลาเดินเข้าห้องน้ำนะครับ ไฟฉายราคา สี่พัน กว่าบาท อ่านะครับ ก็ คุ้มไหมไม่คุ้มนะครับ ไปซื้อตัวร้อยกว่าบาทดีกว่านะครับ โต๊ะคือถ้าเข้าป่าไปถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีประโยชน์อย่างนะเป็นไฟ ไฟนี้ก็สามารถเอาไปนำได้นะครับ อ่า เวลาเราถ่ายรูปเนี่ย เรานำได้แล้วก็ยิง flash ได้นะครับ อ่านะครับเห็นไหมครับ เราก็จะยิงได้ รู้สึกไฟมันจะมีสองอ่า ตัวไฟเนี่ย มันจะมีสองโหมดนะครับ จะมีตรงนี้ อ่า ตัวนี้ก็คือ ถ้าเป็นโหมดที่เป็นรูป flash เนี่ย เรายิง flash แล้วมันตัวไฟจะดับนะครับ ตอนยิงมันจะดับไปแป๊บนึงแล้วค่อยๆติดขึ้นมา แต่ถ้าเราใช้เป็นโหมดธรรมดาทั่วไปนะครับ มันก็จะไฟก็จะติดตลอด อ่า นะครับ อันนี้ที่เป็นความต่างนะครับ ส่วนอื่นก็จะคล้ายๆกับที่ใช้ Canon ซึ่งถ้าถ้ามีคนดูคลิปนี้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสอนรายละเอียดการใช้ตั้งหากให้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับมาดูว่าเป็นยังไงมีคนดูหรือเปล่า อ่า นะครับ อ่ะ คราวนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคร่าวๆทั่วไปหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ flash Godox V วัน รุ่น for Canon นะครับ หน้าตาทั่วไปนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel นะครับ ถ้ามีคนดูเยอะๆนะครับ สักพันสองพันวิวนะครับ เดี๋ยวจะ อ่า เดี๋ยวจะรีบทำให้นะครับ ถ้าคนดูน้อยก็เดี๋ยวว่างๆเมื่อไหร่ก็ค่อยทำแล้วกันนะครับสำหรับการใช้งานฟังก์ชันละเอียดอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้สวัสดีครับ